เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วห้องโดยสาร เปลวไฟลุกโหมจากปีกที่แตกหัก และทุกวินาทีที่เครื่องบินดิ่งลงต่ำ คือเสี้ยวเวลาที่ผู้โดยสารทุกคน ต้องเผชิญหน้ากับความตายตรงหน้า แต่สิ่งที่น่าช็อกที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นบนท้องฟ้า แต่อยู่ในความจริงที่ถูกซ่อนเร้น จนทั้งโลกไม่อาจลืม ช็อกทั้งโลก! เที่ยวบินมรณะ ท้องฟ้าในค่ำคืนนั้นมืดสนิทราวกับม่านกำมะหยี่ แสงไฟในห้องโดยสารรถว่างจ้าแต่กลับไม่อุ่นใจเลยสักนิด เสียงเครื่องยนต์ดังก้องอยู่ใต้ท้องเครื่อง สั่นสะเทือนเหมือนหัวใจที่เต้นแรงเกินควบคุม ผู้โดยสารบางคนหลับตาพริม แต่ชายหนุ่มที่นั่งริมหน้าต่างกลับรู้สึกไม่สบายใจ มือของเขาเหงื่อซึมจนจับที่วางแขนแน่น ดวงตาจ้องมองออกไปยังความมืดที่ไม่มีสิ้นสุด ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากแถวด้านหลัง ทุกคนหันขวับไปมองในทันที ผู้หญิงคนหนึ่งตัวสั่นน้ำตาคลอเบ้า เธอชี้ออกไปนอกหน้าต่าง สายตาของผู้โดยสารเริ่มจับจ้องไปทางเดียวกัน สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ แสงว่าประหลาดพุ่งขึ้นจากปีกเครื่องบิน เหมือนเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างบ้าคลั่ง เสียงประกาศของนักบินดังขึ้นในลำโพง เสียงนั้นสั่นเล็กน้อยเหมือนพยายามกดความกลัวไว้ เขาบอกให้ทุกคนใจเย็น แต่หัวใจของชายหนุ่มกลับเต้นแรงราวจะทะลุอก กลิ่นไหม้เริ่มลอยเข้ามาในห้องโดยสาร ผู้โดยสารบางคนร้องไห้บางคนสวดมนต์ เก้าอี้สั่นสะท้านอย่างหนัก ร่างกายของทุกคนโยนไปมาราวกับของเล่นไร้น้ำหนัก ชายหนุ่มหลับตาแน่น เสียงโลหะเสียดสีกันดังแหลมแทงเข้าไปในหู ความเงียบที่ควรมีบนท้องฟ้ากลับถูกแทนที่ด้วยความโกลาหลและในวินาทีนั้นเองเขารู้สึกเหมือนเครื่องบินกำลังดิ่งลงอย่างรวดเร็ว ร่างของเขาถูกกดแน่นกับเบาะ แรงดึงมหาศาลทำให้หายใจแทบไม่ออก เสียงกรีดร้องดังระงมรอบทิศ บางเสียงแหลมสูงจนสะท้อนก้องอยู่ในหู หน้าต่างด้านข้างเผยให้เห็นเพลิงไฟ มันแผ่ขยายออกไปตามปีกเครื่องบิน เศษโลหะบางชิ้นแตกกระจายลอยว่าไปกับลมแรง ทุกการสั่นสะเทือนเหมือนค้อนหนักกระแทกหัวใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า นักบินประกาศซ้ำอีกครั้ง เสียงเขาเข้มข้นแต่แฝงด้วยความสิ้นหวัง บอกว่ากำลังพยายามควบคุมเครื่อง แต่ทุกการเอียงตัวกลับทำให้ลำเครื่องสั่นไหวหนักกว่าเดิม ชายหนุ่มพยายามมองหาคนข้างกาย หญิงสาววัยกลางคนกอดลูกไว้แน่น ดวงตาเธอแดงก่ำน้ำตาไหลริน เสียงสวดมนต์สลับกับเสียงสะอื้น ผสมเข้ากับเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามอย่างโหยหวน แสงไฟในห้องโดยสารกระพริบวูบ บางครั้งสว่างจ้าบางครั้งดับสนิท ทุกครั้งที่มืดลงเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ ความเงียบชั่วขณะนั้นกลับกดดันยิ่งกว่าความโกลาหลเครื่องบินเอียงกระทันหัน ร่างผู้โดยสารหลายคนหลุดจากเบาะ ร่างกายลอยคว้างชนกับเพดานและผนัง เสียงกระแทกดังสะท้อนจนเลือดเย็น ชายหนุ่มกดศีรษะลงกับที่พิง เขาพยายามกลั้นหายใจเมื่อกลิ่นควันหนาทึบเข้ามาแรงขึ้น ดวงตาแสบจนแทบลืมไม่ขึ้น เสียงเตือนภัยในห้องนักบินดังไม่หยุด ราวกับระฆังแห่งหายนะที่ดังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทันใดนั้นเสียงระเบิดเล็กดังขึ้นจากใต้ท้องเครื่อง แรงสะเทือนกระชากทุกคนให้เงยหน้าขึ้นพร้อมกัน เพดานห้องโดยสารบางส่วนแตกเป็นรู ลมแรงพุ่งเข้ามาราวกับพายุโหมกระหน่ำ สิ่งของกระจัดกระจายลอยคว้างไปทั่วทั้งห้อง เด็กเล็กกรีดร้องสุดเสียง ผู้ใหญ่บางคนพยายามยึดเก้าอี้ไว้ แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับไร้ความหมาย เพราะแรงดูดจากอากาศภายนอกเริ่มทวีความรุนแรง ดวงตาของชายหนุ่มเบิกกว้าง ภาพเบื้องหน้าไม่ใช่เพียงความมืดอีกต่อไป แสงไฟสีส้มจากเปลวเพลิงสะท้อนบนปีกที่แตกหัก มันเหมือนสัญญาณชัดเจนว่าความรอดกำลังเลือนหาย หัวใจเขาเต้นรัว เสียงในอกดังแข่งกับเสียงกรีดร้องรอบด้าน ลมหายใจสั้นและถี่ ร่างกายถูกโยนอย่างไร้ทิศทางขณะที่เครื่องบินเริ่มดิ่งลงต่ำกว่าที่เคย ท้องฟ้าที่เคยกว้างใหญ่ ตอนนี้กลายเป็นหลุมมืดที่ดึงทุกอย่างให้จมหาย และในวินาทีนั้นเอง เขาเริ่มตระหนักว่าความเงียบที่แท้จริงกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ เสียงกรีดร้องแผ่วลงแต่ไม่ใช่เพราะความสงบ มันคือความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังที่กัดกินจิตใจผู้โดยสาร ทุกสายตาเริ่มพร่าเลือน ทุกแรงกายที่พยายามต้านทานกลับไร้ค่าในแรงดูดมหาศาลของท้องฟ้า เก้าอี้บางตัวหลุดออกจากพื้น ร่างคนถูกโยนไปมาราวกับตุ๊กตาไร้ชีวิต เสียงกระแทกดังสลับกับเสียงกระดูกหัก กลิ่นควันไฟที่หนาทึบยิ่งทำให้หายใจติดขัด เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอเอาไว้แน่น ชายหนุ่มพยายามคว้ามือจับ แต่ปลายนิ้วลื่นไถลเพราะเหงื่อชุ่ม แรงสั่นสะเทือนทำให้หัวเขากระแทกกับพนักเก้าอี้ข้างหน้า เลือดไหลซึมจากหน้าผากลงมาที่แก้ม รสเค็มของเลือดผสมกับกลิ่นควันจนแสบคอ เสียงนักบินดังขึ้นอีกครั้ง มันไม่ชัดเจนเหมือนครั้งแรก เหมือนถูกกลืนหายไปกับเสียงระเบิดเล็กๆที่ดังตามมาไม่หยุด ประโยคสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือคำว่าฉุกเฉินและไม่สามารถควบคุมได้ ทันใดนั้นแรงดึงมหาศาลพุ่งขึ้นจากใต้ท้องเครื่อง ร่างกายทุกคนถูกกดแน่นกับเบาะ เสียงโลหะฉีกขาดดังยาวก้อง แผ่นปีกด้านหนึ่งแยกออกลอยหายไปในความมืด ลมพัดโหมเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง หน้าต่างบางบานแตกกระจายเป็นเศษเล็ก ผู้โดยสารที่อยู่ใกล้จุดนั้นถูกดูดออกไปต่อหน้าต่อตา เสียงกรีดร้องของพวกเขาหายไปในวินาทีเดียว เหลือไว้เพียงความว่างเปล่าที่น่ากลัวเกินบรรยาย ชายหนุ่มน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หัวใจเขาร้องให้ดังกว่าปาก ภาพเบื้องหน้าคือความตายที่กำลังใกล้เข้ามา เสียงร้องของเด็กน้อยที่ยังเหลืออยู่ เหมือนค้อนเหล็กกระแทกลงกลางอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เครื่องบินเอียงหัวลงอย่างรวดเร็ว ท้องฟ้าด้านนอกเปลี่ยนเป็นสีแดงจากเปลวไฟ ก้อนเมฆกลายเป็นเพียงม่านควันดำ ทุกคนถูกโยนไปตามแรงโน้มถ่วง บางคนหมดสติไปแล้ว แต่ร่างกายยังสั่นตามแรงกระแทก ชายหนุ่มกัดฟันแน่น มือข้างหนึ่งยึดเบาะไว้จนเล็บจิกเข้ากับผ้า อีกข้างกำหมัดจนเส้นเลือดปูด ในหัวเขาว่างเปล่าแต่ความรู้สึกเดียวที่ชัดเจน คือความกลัวที่กลืนกินทั้งร่าง เสียงหวีดของลมเสียงโครงสร้างฉีกขาด เสียงร้องโหยหวนของผู้โดยสาร ทั้งหมดผสมกลายเป็นบทเพลงแห่งความตาย ยาวนานเกินกว่าจะทนฟัง แต่กลับไม่จบลงสักที เครื่องบินดิ่งลงต่ำเรื่อยๆ เมืองด้านล่างเริ่มเผยแสงไฟริบหรี่ แต่ไม่มีใครในห้องโดยสารมองมันด้วยความหวัง เพราะแสงนั้นไม่ใช่สัญญาณของความรอด มันคือเวทีสุดท้ายที่หายนะกำลังจะลงเล่น และในเสี้ยววินาทีที่ดวงตาเบิกกว้างสุดท้าย เขาได้ยินเพียงเสียงในหัว เสียงที่ไม่ได้ออกมาจากปากใคร แต่เป็นเสียงกระซิบเย็นเยียบว่า นี่คือจุดจบ แสงไฟจากพื้นดินค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น จากจุดเล็กๆกลายเป็นทะเลแห่งประกายแสง ทุกคนในห้องโดยสารรับรู้ตรงกัน ว่าแสงเหล่านั้นไม่ใช่การต้อนรับ แต่คือเส้นแบ่งสุดท้ายระหว่างชีวิตกับความว่างเปล่า เสียงหวีดของอากาศรอบลำเครื่องดังขึ้นเรื่อยๆ มันแทงทะลุหูราวกับมีเข็มนับพันปักลงพร้อมกัน บางคนพยายามตะโกนเรียกหาพระเจ้า บางคนเรียกหาคนรักที่จากมา แต่เสียงเหล่านั้นถูกกลืนหายไปในความโกลาหลชายหนุ่มกัดฟันจนเลือดซึมที่ริมฝีปาก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกอกออกมา เขามองลอดหน้าต่างที่แตกเป็นรอยร้าว เห็นเพลิงไฟแผดเผาปีกที่เหลือ เหมือนเทียนที่กำลังหมดไส้และจะดับลงในไม่ช้า เครื่องบินสั่นแรงอีกครั้ง แรงสะท้อนทำให้ผู้โดยสารหลายคนหลุดจากที่นั่ง ร่างลอยกระแทกชนกันในอากาศ เสียงกระดูกหักดังปนกับเสียงหวีดร้อง เลือดกระเซ็นไปทั่วห้องโดยสาร กลิ่นคาวเลือดกับกลิ่นควันไฟผสมกัน จนกลายเป็นกลิ่นแห่งความตายที่ชัดเจน ชายหนุ่มหอบหายใจหนัก ทุกครั้งที่สูดลมเข้าไปเหมือนเอาไฟเข้าเผาปอด ดวงตาแสบเคืองจนพร่ามัว เขาพยายามล้วงกระเป๋าเสื้อ ปลายนิ้วเจอกับภาพถ่ายเล็กๆ ภาพนั้นคือใบหน้าของหญิงสาวที่เขารัก เพียงได้สัมผัสความทรงจำก็พรั่งพรู เสียงหัวเราะและแสงแดดอบอุ่นในวันธรรมดา ตัดกันอย่างโหดร้ายกับเสียงกรีดร้องที่ห้อมล้อมตอนนี้ นักบินส่งเสียงครั้งสุดท้าย สั้นกระชับแต่เต็มไปด้วยความเตรียมรับแรงกระแทก ทันทีที่คำพูดนั้นจบลง เสียงระเบิดดังสนั่นจากเครื่องยนต์ด้านซ้าย ไฟลุกวาบสว่างจ้าราวกับฟ้าผ่า แรงกระแทกสั่นสะเทือนราวโลกทั้งใบแตกสลาย เพดานห้องโดยสารฉีกออกเป็นเส้นยาว อากาศเย็นจัดทะลักเข้ามา แรงดูดมหาศาลดึงสิ่งของและร่างคนออกไปทีละคน เสียงร้องสุดท้ายถูกกลืนหายไปในเวิ้งว้าง ชายหนุ่มกดตัวแนบเบาะ มือกำภาพถ่ายไว้แน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ลมแรงกระชากร่างจนแทบหลุด แต่ภาพถ่ายไม่หลุดจากมือ มันคือสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงเขากับโลกที่ยังเหลืออยู่ ผ่านม่านควันเขาเห็นพื้นดินใกล้เข้ามา แสงไฟจากตึกสูงและถนนเริ่มชัดเจน ผู้โดยสารที่ยังเหลืออยู่กรีดร้องพร้อมกัน เสียงนั้นดังจนกลบเสียงหัวใจของเขา แต่ข้างในกลับเงียบสนิทราวกับทุกอย่างหยุดเวลา เสี้ยววินาทีนั้น เขารู้สึกถึงแรงกดมหาศาล ร่างกายแทบแตกสลายจากแรงดิ่ง เปลวไฟโหมลุกเข้ามาจากด้านหลัง และก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืด สิ่งสุดท้ายที่เขาเห็น คือภาพถ่ายเล็กๆในมือ ที่สะท้อนแสงไฟราวกับยังยิ้มให้เขาอยู่ เสียงระเบิดดังสนั่นสถานไปทั่วลำเครื่อง โลหะแตกกระจายเป็นเสียงกรีดร้องถูกตัดขาดอย่างฉับพลัน แสงไฟแผดเผาแสบตาจนไม่อาจมองเห็นอะไรชัดเจน ร่างกายชายหนุ่มถูกกระแทกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนหุ่นเชิดที่ถูกขยี้ในมือยักษ์ย้ายที่โกรธเกรี้ยว ความร้อนพวยพุ่งเข้ามาจนผิวหนังแทบละลาย ควันดำหนาทึบปกคลุมทุกมุม เสียงเครื่องยนต์ที่เคยคำรามดังหนักแน่น ตอนนี้แตกเป็นเสียงแตกพร่าคล้ายสัตว์ร้ายที่กำลังขาดลมหายใจ ทุกคนในห้องโดยสารสั่นสะท้านราวกับโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมา ภาพถ่ายเล็กๆในมือยังคงอยู่ แม้ลมแรงจะโหมกระหน่ำ ชายหนุ่มบีบมันแน่นราวกับชีวิตของเขาผูกพันอยู่กับเศษกระดาษแผ่นนั้น ความทรงจำยังวงเวียนอยู่ในหัว เสียงหัวเราะของหญิงสาวที่เขารักยังดังสะท้อนท่ามกลางเสียงหายนะ มันชัดเจนจนเหมือนเธออยู่ตรงหน้า จับมือเขาปลอบเขาว่าไม่ต้องกลัว แต่ความเป็นจริงกลับโหดร้ายกว่านั้น ร่างผู้โดยสารที่ไร้สติลอยคว้างชนกันในอากาศ บางคนถูกแรงดูดมหาศาลลากหายไปในความมืดนอกหน้าต่าง เสียงกระแทกดังครืนทุกครั้งที่เครื่องบินเสียการทรงตัว เศษกระจกและโลหะแทงทะลุร่างกายคนที่ไม่ทันระวัง เลือดไหลกระจายเป็นละอองลอยกลางอากาศ ภาพนั้นติดตาและฝังลึกเกินกว่าจะลืม เมืองด้านล่างใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว แสงไฟจากตึกสูงและถนนส่องประกายเป็นเส้นยาว แต่ไม่มีใครมองมันด้วยความหวัง เพราะทุกคนรู้ดีว่ามันคือเปลวไฟแห่งการสิ้นสุด คือเวทีสุดท้ายของการแสดงที่ไม่มีผู้รอดชีวิต นักบินยังคงพยายามตะโกนสั่งผ่านลำโพง เสียงขาดขาดหายหายเหมือนถูกบีบคอ เก็บตัวแรงกระแทกเตรียม คำพูดไม่สมบูรณ์แต่ความหมายชัดเจนพอ ว่าไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดยั้งชะตากรรมนี้ได้ แรงดิ่งถาโถมลงสู่พื้น เก้าอี้หลายแถวถูกฉีกออกจากพื้นอย่างง่ายดาย ร่างผู้โดยสารติดไปกับโครงเหล็กที่ถูกดูดหายไปในอากาศ เสียงหวีดของลมผสมกับเสียงร้องไห้สุดท้ายของเด็กเล็ก กลายเป็นเสียงที่แทงทะลุหัวใจชายหนุ่มจนแทบขาดออกเป็นเสี่ยง เขาหลับตาน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจดังตึกตึกหนักหน่วงในอก มือที่กอดภาพถ่ายแน่นเริ่มสั่นระริก เขาคิดเพียงอย่างเดียว ถ้าเวลานี้คือวินาทีสุดท้าย เขาอยากจำรอยยิ้มของเธอไว้ให้ชัดที่สุด เปลวไฟโหมกระหน่ำจากปีกที่เหลือ ความมืดนอกหน้าต่างถูกแทนที่ด้วยแสงส้มสว่างจ้า พื้นดินชัดเจนขึ้นทุกวินาที ราวกับโลกทั้งใบกำลังอ้าแขนรอรับการชนครั้งใหญ่ และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ทุกสิ่งหยุดนิ่งสำหรับเขา ราวกับเวลาถูกขังอยู่ในภาพถ่ายเล็กๆ ที่กำลังส่องประกายกลางความมืด เสียงคำรามสุดท้ายของเครื่องยนต์ดังสถาน มันไม่ใช่เสียงของการบินอีกต่อไป แต่คือเสียงของสัตว์ร้ายที่กำลังหอบหายใจครั้งสุดท้าย โลหะทั้งลำบิดเบี้ยวสั่นไหว ทุกสลักเกลียวและแผ่นเหล็กร้องครวญครางอย่างสิ้นหวัง พื้นดินใกล้เข้ามาอย่างโหดร้าย แสงไฟจากเมืองใหญ่กลายเป็นทะเลแห่งประกาย ส่องกระทบผ่านหน้าต่างที่แตกร้าวจนบิดเบี้ยว ผู้โดยสารบางคนยังพยายามร้องเรียกหาครอบครัว เสียงนั้นสั้นกระท่อนกระแท่น เหมือนเปลวเทียนที่ใกล้ดับ ชายหนุ่มกดร่างติดกับเบาะ แขนสั่นระริกแต่ยังคงกอดภาพถ่ายแน่น น้ำตาไหลไม่หยุดจนเปียกซับทั้งแก้ม เขาอยากจะตะโกนแต่เสียงถูกกลืนไปกับแรงลม สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในใจคือภาพใบหน้าของหญิงสาว ดวงตาเธอสว่างไสวราวกับดาวที่คอยนำทาง แม้ในวินาทีที่มืดมิดที่สุด เสียงแตกหักดังสนั่นเมื่อเพดานฉีกขาดเพิ่ม ลมกราดเกรี้ยวพุ่งทะลักเข้ามาราวกับพายุ เศษเก้าอี้ลอยคว้างชนกับร่างผู้โดยสาร เลือดกระเซ็นสาดทั่วห้องโดยสาร เด็กเล็กกรีดร้องอย่างไร้เรี่ยวแรง ขณะที่แม่กอดรัดไว้สุดกำลัง ภาพนั้นทำให้หัวใจเขาแทบแตกสลาย ท้องฟ้าไม่เหลือความสงบอีกต่อไป ทุกสิ่งเต็มไปด้วยเสียงโหยหวนเสียงหวีดร้อง เสียงเครื่องจักรที่แตกสลาย และเสียงความตายที่ใกล้เข้ามาในทุกวินาที ชายหนุ่มรับรู้ถึงแรงกดที่ถาโถม เหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบเขาให้แหลกละเอียด เมืองเบื้องล่างตอนนี้อยู่ตรงหน้า เส้นถนนสว่างเหมือนเส้นเลือดไฟที่ขดพันกัน ตึกสูงตั้งตระหง่านรอรับแรงกระแทกมหาศาล แสงไฟพริบพราวไม่ได้ให้ความหวัง แต่มันคือคำพิพากษาที่ชัดเจนเกินกว่าจะหลีกหนี เสียงนักบินดังขึ้นครั้งสุดท้าย มันแตกพร่าแทบไม่ได้ยินชัด เพียงคำว่าขอโทษ แล้วสัญญาณก็ขาดหายไปในความว่างเปล่า ชายหนุ่มเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงสุดขีดจนแทบฉีกอก เขากอดภาพถ่ายไว้แน่น แรงลมกระชากดึงทุกสิ่งรอบตัว กระดูกสันหลังเขาร้าวสถานไปทั้งร่าง แต่เขาไม่ยอมปล่อยมันหลุดมือ เปลวไฟลุกโหมขึ้นจากใต้ลำเครื่อง แสงส้มฉาบท้องฟ้าราวกับพระอาทิตย์กำลังแตกสลาย เงาของผู้โดยสารถูกกลืนไปกับไฟ เสียงร้องครั้งสุดท้ายดังแข่งกับเสียงโลหะฉีกขาด จนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน พื้นดินใกล้เข้ามาจนแทบสัมผัสได้ ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยืดออกเป็นชั่วกาล ชายหนุ่มหลับตาลง น้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงบนภาพถ่าย ภาพนั้นยังคงยิ้มให้เขา ราวกับสัญญาเงียบๆว่าจะอยู่ด้วยกันจนถึงวินาทีสุดท้าย และแล้วแสงสว่างมหาศาลก็ปะทุขึ้น แรงกระแทกมหึมาสะเทือนทุกเส้นประสาท เสียงระเบิดกลืนกินทุกเสียงร้อง โลกทั้งใบกลายเป็นเพียงทะเลแห่งเพลิงไฟ ไม่มีคำใดไม่มีเสียงใดเหลืออยู่ นอกจากความเงียบงันที่น่ากลัวเกินบรรยาย ไฟลุกโหมปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง เสียงระเบิดดังสถานสะเทือนไปไกลจนพื้นดินสั่นไหว เศษซากเครื่องบินแตกกระจายร่วงหล่นลงมาดุจฝนเหล็ก ท้องฟ้าที่มืดสนิทก่อนหน้านี้ ตอนนี้สว่างวาบราวกับฟ้าแลบยาวนานไม่สิ้นสุด อาคารรอบบริเวณสั่นสะเทือน หน้าต่างแตกกระจายเป็นเสี่ยง แสงไฟจากถนนสะท้อนบนเศษโลหะที่ลอยกลางอากาศ เสียงไซเรนเริ่มดังขึ้นจากไกลๆ แต่ไม่มีใครสามารถมาถึงทันเวลา บนพื้นดินเปลวเพลิงก่อตัวเป็นเสาสีส้มสูงตระหง่าน เศษเครื่องบินกระจายไปทั่วทุ่งกว้าง กลายเป็นทะเลแห่งไฟที่ลุกโชน ความร้อนปะทะแรงจนต้นไม้รอบข้างไม่ติดเพลิง กลิ่นไม่กลิ่นโลหะและกลิ่นคาวเลือด ผสมกันจนกลายเป็นกลิ่นที่ไม่อาจลืมได้ เสียงโอดครวญบางเสียงยังดังขึ้น ผู้โดยสารบางคนที่รอดจากแรงกระแทกแรก กลับถูกเพลิงไฟโหมกลืน เสียงร้องนั้นสั้นแต่เฉียบขาด ทุกเสียงสะท้อนอยู่ในความมืด เหมือนเสียงวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในเปลวเพลิง ชายหนุ่มยังคงกอดภาพถ่ายไว้แนบอก ร่างของเขาถูกทับด้วยซากเหล็กที่แตกกระจาย เลือดอาบทั่วร่างแต่ดวงตายังลืมค้าง แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยเขม่าวควัน ริมฝีปากเขาเหมือนจะขยับ ราวกับพยายามเอ่ยชื่อใครบางคน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ภาพถ่ายในมือเขาไม่เกรียมทีละน้อย ไฟลามจากขอบเข้ามาสู่กลางกระดาษ รอยยิ้มของหญิงสาวค่อยๆเลือนหาย จนเหลือเพียงเถ้าถ่านที่ปลิวไปกับสายลม แต่แม้จะดับสูญร่องรอยความรักนั้น ยังฝังอยู่ในแววตาของเขาในวินาทีสุดท้าย เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยเร่งเข้าที่เกิดเหตุ แสงไฟสีน้ำเงินและสีแดงกระพริบสลับกันกลางควันหนาทึบ แต่ภาพที่ปรากฏตรงหน้า คือทะเลเพลิงที่กลืนกินทุกชีวิตจนไม่เหลือเค้าเดิม เสียงเครื่องยนต์ของรถดับเพลิงคำราม แต่ไม่อาจกลบเสียงแตกปริของโลหะที่ยังลุกไหม้ ชิ้นส่วนเครื่องบินบางส่วนยังคงลุกวาบ ระเบิดเล็กๆเกิดขึ้นซ้ำราวกับเตือนว่า ความตายยังไม่จบสิ้น เสียงผู้รอดชีวิตบางคนกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ถูกกลืนหายไปกับเสียงเพลิงที่คำราม ท้องฟ้าเหนือที่เกิดเหตุ ถูกย้อมด้วยควันดำหนาทึบ ดวงจันทร์ที่เคยส่องสว่าง หายไปหลังม่านแห่งหายนะ ราวกับโลกทั้งใบปฏิเสธที่จะมองเห็นโศกนาฏกรรมนี้ และท่ามกลางเปลวเพลิงนั้นเอง ความเงียบอันน่าสะพรึงเริ่มก่อตัว เงียบจนแม้แต่เสียงหัวใจที่เคยเต้นแรงที่สุด ก็ถูกกลืนหายไปกับความว่างเปล่า เหลือเพียงเถ้าถ่านที่ฟุ้งกระจาย และคำถามที่ไร้คำตอบว่า เพราะเหตุใดเที่ยวบินนั้น จึงกลายเป็นเที่ยวบินมรณะที่โลกทั้งโลกไม่มีวันลืม เปลวไฟค่อยๆ มอดลงเหลือเพียงควันดำหนาทึบลอยอ้อยอิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงไซเรนที่เคยดังระงมเริ่มแผ่วเบา แทนที่ด้วยเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ที่เดินตรวจหาซากชีวิตท่ามกลางความร้อนรุ่ม กองเพลิงกลายเป็นเพียงเถ้าถ่านและเศษเหล็กบิดเบี้ยว ทุกชิ้นส่วนของเครื่องบินบอกเล่าเรื่องราวแห่งโศกนาฏกรรม เก้าอี้ที่ไหม้เกรียมกระเป๋าที่ฉีกขาด และเศษภาพถ่ายที่เหลือเพียงคราบไม่ติดอยู่บนพื้นดิน ท้องฟ้าที่เคยมืดมิดเริ่มสว่างขึ้นเมื่อรุ่งอรุณมาเยือน แสงแดดยามเช้าส่องลงบนสนามเพลิง เผยให้เห็นบาดแผลที่ลึกที่สุดในความทรงจำของผู้คน เสียงนกร้องที่กลับมาอีกครั้ง ตัดกับความเงียบสงัดของซากปรักหักพังอย่างน่าสะเทือนใจ ทั่วโลกต่างรายงานข่าวนี้ ภาพถ่ายทอดสดจากที่เกิดเหตุถูกส่งไปยังหน้าจอนับล้าน ผู้คนเฝ้ามองด้วยความตกตะลึง หัวใจของทุกคนถูกกดทับด้วยความเศร้า และคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ และเมื่อวันนั้นล่วงผ่านไป ชื่อของเที่ยวบินนี้ถูกจารึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ ในฐานะเที่ยวบินมรณะ ที่ไม่เพียงฆ่าชีวิตผู้โดยสารทั้งหมด แต่ยังทำให้โลกทั้งใบช็อกและหวาดกลัว ท่ามกลางกองเถ้าถ่าน สายลมเช้าแผ่วเบาพัดผ่าน พาเศษเถ้าลอยหายไปกับฟ้า ราวกับเสียงกระซิบสุดท้ายของผู้โดยสาร ที่ยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำของมนุษยชาติ และไม่มีวันเลือนหายไปตลอดกาล ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณขนลุกไปพร้อมกัน